คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป TikTok เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนบัญชีธุรกิจเป็นบัญชีส่วนตัวกันนะคะ หรือว่าการสลับบัญชีธุรกิจไปเป็นบัญชีส่วนบุคคล อย่างแรกเข้ามาที่แอป TikTok ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา ในส่วนของหน้าแก้ไขโปรไฟล์ ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน ต่อมาให้เรามาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ หน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวให้เรามาเลือกที่การจัดการบัญชี ให้เรามาดูด้านล่างนะคะ การควบคุมบัญชี จะเห็นว่าสลับไปเป็นบัญชีส่วนตัวให้เรามาเลือกในส่วนตรงนี้ค่ะ ระบบจะถามสลับไปเป็นบัญชีส่วนตัวหรือไม่ ก็ให้เรามาเลือกที่ยืนยันที่จะสลับ ตอนนี้ระบบสลับไปเป็นบัญชีส่วนตัวให้เราแล้วนะคะ เราสังเกตได้จากตรงไหน อย่างแรกให้ย้อนกลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา ย้อนออกไปค่ะ วิธีการสังเกตว่าเราเป็นบัญชีส่วนตัวหรือยัง ให้เรามาที่แถบ3แถบด้านบน เราจะเห็นคำสั่งจากเมื่อกี้ที่มี3คำสั่งใช่ไหมคะ ระบบก็จะเหลือแค่2คำสั่งหรือว่า2แถบเครื่องมือเท่านั้น เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะสลับบัญชีธุรกิจ เป็นบัญชีส่วนบุคคลได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ IT น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ